สวัสดีครับจากณัฐนะครับ วันนี้นะครับผมก็เดินทางมาอยู่ที่สาขา2นะครับร้านแทรกเตอร์ณัฐนะครับ สาขาอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับพาเพื่อนๆ FC ที่ติดตามนะครับใครที่อยู่โซนมุกดาหารโซนกาฬสินธุ์นะครับ ก็สามารถเดินทางมาดูที่ร้านนี้ได้นะครับ มีอุปกรณ์ต่อพ่วงและรถไถมือสองหลากหลายรุ่นหลากหลายคันครับทุกคันเราขายเป็นเงินสดนะครับ แล้วก็สามารถออกผ่านธกสได้นะครับ เดี๋ยวไปชมรถกันเลย มาครับเรามีตั้งแต่รุ่นเล็กนะครับ รุ่นกลางไปจนถึงรุ่น M6040 นะครับ รถที่นี่จะมีอยู่ทั้งหมด 5 คันด้วยกันนะครับ ที่จริงมี 6 คันติดจองไป 1 คันนะครับ คันแรกเลยนะครับเป็นคูโบต้านะครับอ่ะบอกโปรโมชั่นก่อน จองที่นี่นะครับ สาขา2นะครับแทรกเตอร์ณัฐสาขาสมเด็จ มีส่วนลดพิเศษให้คันละ 10,000 บาทนะครับสั่งจองภายในอาทิตย์นี้เท่านั้นนะครับ พอดีกระตุ้นยอดขายนะครับ ช่วยน้องๆนะครับ มาคันแรกนะครับคูโบต้า B2140S นะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ 185,000 บาทนะครับ 185,000 บาท คันนี้ก็จะเหลืออยู่ที่ 175,000 นะครับ เป็นรถจดทะเบียนปี 63 นะครับ รถถือว่าสภาพสวยนะครับ โรตารี่พร้อมนะครับ ตัวนี้เป็นโรตารี่ 80 เซน ใครหารถไว้เข้าร่องอ้อยนะครับ ตัวนี้ถือว่า แจ๋วเลยนะครับ981 ชั่วโมงการทำงานครับ มีโครงกันอ้อยให้พร้อมนะครับ รถถือว่าสีเดิมนะครับ สีเดิมสภาพสวยกริบเลยนะครับ ใครที่สนใจนะครับนี่ครับ เครื่องเดิมๆเลยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถมาเลือกมาดูกันได้นะครับ ยางหน้าก็เหลือประมาณสัก 80% นะครับ ยางหลังประมาณ 75% อยู่นะครับ มาคันที่ 2 ครับ คันนี้เพิ่งมานะครับ L3608 ตัว DT นะครับ ตัวนี้ยางใหม่ทั้ง 4 เส้นนะครับ ใส่ท่อลั่นทุ่งให้พร้อมนะครับ เช็คเก็บงานสวยๆครับ ตัวนี้นะครับ แป๊บสายไฮดรอลิกน้ำมันเครื่อง ไฟหน้ากระจังหน้านะครับ ไฟท้ายนะครับ ไฟเลี้ยว ไฟสปอตไลท์นะครับ ตัวนี้เปลี่ยนใหม่ทั้งหมด ของเหลวใหม่ทั้งระบบ เช็คลูกหมากซ้ายขวาสลักคานใบมีดเปลี่ยนให้พร้อมนะครับ มาพร้อมท่อลั่นทุ่ง1ใบนะครับ คันนี้นะครับราคาจะอยู่ที่ 300,000 บาทนะครับ 300,000 บาท เช็คสวยๆพร้อมใช้เลย ได้อุปกรณ์นะครับ 2 ชิ้นหน้าหลัง รถใช้งานอยู่ที่ 2,150 ชั่วโมงการทำงานครับเดี๋ยวไปล้างสักหน่อยนะครับ ก็เนื้อตัวก็เลี่ยมเลยนะครับ ใครสนใจนะครับ ตัวนี้ 300,000 บาทเท่านั้นนะครับ ถัดมานะครับ ตัวนี้เป็นคูโบต้านะครับ รุ่น L4018 ตัว DT ครับ ตัวนี้ปี 63 ครับ รถสวยๆเลยครับ รถสวยๆเลยนะครับ เต็มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ ตัวนี้นะครับ เช็คเก็บงานเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ใช้งานอยู่ที่ 2,803 ชั่วโมงการทำงานนะครับ มาพร้อมกับผานพวนนะครับ5ใบ22 นิ้วนะครับ 225 อีโปชุดท้ายสวยครับ แขนหลังเป็นแบบก้ามปูนะครับ ใครสนใจนะครับ สวยๆแบบนี้ L4018 ปี 63 ครับ เล่มทะเบียนพร้อมนะครับ ตัวนี้ ราคาจะอยู่ที่ 360,000นะครับ รับส่วนลดอีก 10,000 บาท ก็เหลือ 350,000 คันนั้น 300,000 ก็เหลือ 290,000นะครับ ใครที่สนใจนะครับ ทุกคันส่งฟรี 200 กิโลเมตรแรกนะครับ หรือทางฝั่งสปป.ลาวได้ไปไว้ใช้นะครับ ก็มีค่าข้าม 10,000 บาทนะครับ จบราคาในไทย แต่ว่าจะไปเสียค่าภาษีเพิ่มอีกคันละ 90,000 แค่เท่านั้นนะครับ มาอีกหนึ่งคันครับ ตัวนี้ยันม่า39 แรงม้าครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 265,000 บาทนะครับ รถสวยรถเดิมนะครับคันนี้รถสวยรถเดิมอุปกรณ์ 2 ชิ้น ด้านหน้าแล้วก็จะเป็นผานพวนนะครับ เป็นผานพวนตาช้างนะครับ ใบเต็มๆเลยนะครับ ยางหน้าก็ 60%ครับยางหลังประมาณ 90%นะครับคันนี้รถปี 56 ครับเล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ ตัวนี้ 265,000 รับโปรส่วนลดก็เหลือ 255 นะฮะ คันนี้ M6040 ครับ 60 แรงม้านะครับ 60 แรงม้าสวยๆ ตัวนี้ทั้งลดราคาทั้งจัดโปรนะครับ ตัวนี้จาก 469,000 นะครับ เหลือ 440,000 บาทนะครับ เหลือ 440,000 บาท เล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับ เก็บงานเรียบร้อยนะครับ สภาพพร้อมส่งได้เลย ตัวนี้เป็น 60 แรงม้านะครับ รถปี 58 เป็น 60 แรงเทอร์โบนะครับ สนใจก็สามารถมาดูสินค้าได้นะครับ หรือใครที่มองหาอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ ต่างๆ ผานพวนผานยกล่องผานขุดมันนะครับ ก็สามารถเดินทางมาดูสินค้าที่ร้านของเราได้เหมือนกันนะครับ ทั้งผานถังปุ๋ยนะครับ โรตารี่ฟาร์มเทคนะครับต่างๆ หรือผานยกล่องผานขุดมันนะครับ ก็สามารถเดินทางมาดูได้ที่แทรกเตอร์ณัฐนะครับ สาขาอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ